โอเค หลบหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีเนาะ แล้วก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เช้านี้อากาศเย็นดีเนาะ เย็นสบายถึงขั้นหนาวว่างั้นอีเพนว่า อืม แล้วก็ขอต้อนรับแม่ชีบวชใหม่อีกหนึ่งท่านเนาะ เข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ วันนี้ พระเจ้าพระสงฆ์ ก็มานั่งฉันข้าวรวมกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า เมื่อก่อนก็ครูบาฉ่ายกับครูบาดลเนาะก็พาหมู่คณะ ฉันอยู่ที่ ศาลา <coughs> สิ้นลมศาลาสิ้นลมหรือก็เรียกว่าศาลาสามหลังเนาะ วันนี้ก็ออกมาฉันรวมกันก็ยังไม่หมดนะก็ยังนั่งได้อีกเยอะอยู่นะอ่า อืม เพราะว่า อ่าอ่าพระออกพรรษามาก็ออกไปเที่ยวมั่งสึกมั่งนะ หน้าหนาวหนาวก็อยากมีเมียก็เขาก็มีนะอ่า เป็นเรื่องธรรมดานะ อ่าลาสิกขาไปก็เยอะเนาะ เขาเรียกว่าสิกขาเนี่ยแปลว่าพ่ายแพ้ อ่าเห็นไหม อ่าซึกนั่นแหละซึกซึกบ้านเขาเอิ้นซึกซึกหลอ ซึกหลอ ใช่การบ่ได้ในทางธรรมนะ อ่า ส่วนผู้ยังอ่าอยู่เนี่ยแสดงว่ายังเดินทางอยู่นะเออ เดินทางอยู่ นะ ปฏิบัตินี่แหละเรียกว่าเดินทางเนาะ เมื่อไหร่ถ้าเราไม่หยุดเดินเดินไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งมันก็ถึงนั่นแหละเรียกว่าความเพียรเนาะ อ่า แล้วก็ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็จะบวชพระอีกนะตอนนี้มีนาคอ่าล็อกเข้ามานานแล้วล่ะเรียกว่าเต็มร้อยแล้วว่างั้นท่องหน้าขาหน้า ก็จะบวชอีกห้าหน้า อ่าแต่ว่าทาง ครูบาสิทธิ์นะ ยังไม่ได้ประสานไม่รู้ ก็วันสองวันนี้แหละนะ จะได้บวชนาคอีกนะบวชพระอีกห้ารูป <coughs> นะ สำหรับ ทางฝั่ง พระนะกุฏิเนี่ยพอแล้วตอนนี้ ได้ยินพระแอ๋วบอกว่าอีกสองวันนะเราก็จะย้ายช่าง ที่สร้างกุฏิ มาสร้างของแม่ชีทั้งหมดนะ เพราะว่าเจ็ดชุดว่างั้นคือเราทำอาทิตย์ละเจ็ดหลังเจ็ดหลังก็ คงอีกไม่นานก็คงได้กุฏิกันครบเนาะผู้ที่รอกุฏิอยู่แม่ชีเนาะ หน้านี้เป็นหน้ากฐินหน้ากฐินนะ ผู้คนก็ไปทำบุญทำทานนะในวัฒนธรรมประเพณีนะส่วนวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ปกติทุกวันเป็นกฐินทุกวันเป็นพระป่าทุกวัน เป็นบุญทุกวันว่างั้นเถอะนะ สำหรับหน้าหนาวนี้นะหลวงตาก็ อยากให้สำรวจแม่ชีนะที่อายุมาก มันเย็นจริงๆอะเนาะ สำรวจนะเพื่อจะได้ จัดผ้าห่มนะ อบอุ่นหนาๆหน่อยเนาะ ให้แม่ชีนะ สำหรับทั้งพระด้วยนั่นแหละเนาะคือวัดหน้าหนาวนี่มันหนาวจริงๆนะที่นี่เนาะอ่า อ่าแต่ว่าใช้ หลวงตาก็ยังใช้ได้หลายปีอยู่นะผ้าห่มผืนนี้นะ ใช้ได้หลายปีอยู่นะแต่ว่าปีนี้แม่ชี ดูแล้วไม่รู้จะรอดจากหน้าหนาวไปหรือเปล่าก็มีนะดูแล้ว ดูดูแล้วอาการดูดูอาการ การการการเราดูแลกันเราเราดูแลกันนะดูแลกัน อ่านะ ถ้าบุคคลใดตายช่วงหน้าหนาวนี่ก็รู้สึกจะดีมากเพราะว่ามีเผาไฟด้วย เพื่อนก็จะได้มีไฟผิงด้วย ความตายความตาย มันไม่ได้น่ากลัวหรอก ความตายเนี่ยไม่ได้น่ากลัวหรอกนะ แต่ ตอนใกล้จะตายเนี่ยก่อนจะตายนี่น่ากลัวนั่นคือกรรม ความประพฤติ ยังไงก็ไม่พ้นสักคน นะเพราะเราเกิดมาตายนะเกิดมาตาย มรณสตินะเห็นไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกเห็นไหม อ่า นะ อ่า ไม่ต้องไปกลัวมันหรอกกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายนะ จำไว้ นะ เมื่อเช้าหลวงตาก็ได้ลงมานั่งคุยกับ เพื่อนๆเนาะ พระภิกษุนะตอนตีสี่ก็ได้พูดคุยกันเรื่อง อ่า อ่า การปฏิบัติ และสัพเพเหระเพื่อให้กำลังใจเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติเนาะ ก็เห็นว่าหลวงตาว่า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เราเนี่ยรู้สึกหลวงตามีความรู้สึกนะ ประสบความสำเร็จถ้าพูดถึงเรื่องทางโลกสมมติ ประสบความสำเร็จ ที่มี นักปฏิบัติ ที่ยอมเป็นยอมตายสละ สละสละชีวิตสละตัวตน ออกมาสลัด กิเลสตัณหาออกมา ได้แหวกม่านแห่งความหลงแหวกม่านแห่งอวิชชาออกมาได้ก็ก็มีอยู่นะ ดูดูแล้ว ก็เป็นที่ ปีหนึ่งได้คนหนึ่งสองคนนี่ก็โอ้ยอัศจรรย์พันลึกแล้วเนาะ เห็นไหมทั้งหญิงทั้งชายนะเห็นไหม อ่า หลวงตาว่ามันคุ้มค่านะ อ่า คุ้มค่า ที่ตนได้ทำหน้าที่หลวงตาก็มีแค่หน้าที่ หน้าที่อะไรล่ะ ปัจจัยสี่ทำที่อยู่อาศัย แล้วก็ หาปะ อะไรของกินนะภัตตาหารนี่แหละ พอได้กินเพื่อเพื่อยัง มี ได้ทำได้นำร่างกายเราเนี้ยมาประพฤติปฏิบัตินะ อ่า นั่นคือหน้าที่ของหลวงตาเนาะ ตอนนี้ วัดเราสำนักวัดเรานี้ ก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้วล่ะหลวงตาว่าไม่เกินปีหน้านะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ จะพร้อมจะพร้อมทุกอย่างเนาะ หลวงตาก็เพิ่งสร้างใหม่นะก็ร่วมใจกัน ทุกทุกคนทุกหมู่เหล่าที่เรามารวมใจกันนะมาเป็นหุ้นส่วนบุญด้วยกันนะ วันนี้ก็มี พระมานั่งฉันข้าวกันเต็มเหมือนเดิมนะเต็มเหมือนเดิมนะ หลวงตาก็เลยว่าเออ ถ้าพวกเรามีพระเจ้าพระสงฆ์เจริญเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีทั้งแม่ชีอย่างเงี้ยนะตอนแรกหลวงตาก็จำกัดแค่ ห้าสิบ ห้าสิบต่อไปเอาไปเอามาตัวนี้ มันเลยเลยจำกัดแล้วล่ะเป็นมหาชนแล้วล่ะตอนนี้นะ คือ เพิ่มขึ้นอย่าง อย่างหลวงตาก็ปฏิเสธไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างหลายเท่าตัวนะ ตอนนี้แม่ชีก็สองร้อยกว่าแล้วเนาะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ อ่านะ แม่ชีก็สึกไปมีผัวแล้วก็เยอะเนาะช่วงนี้ออกพรรษานะอ่าเพราะนัดกับพระหรือเปล่าไม่รู้สึกไปเลย ไม่แน่ใจ ตามสบาย นะ นะ
หลวงตาครับขอขออนุญาตถามครับ
อ้าว
คำถามจากพี่สาวสิทธิโชคครับ กราบเรียนถามหลวงตา เขาดูจิตกันบางสำนักดูจิตอย่างเดียวจะสามารถเข้าถึงธรรมได้ไหมเจ้าคะ
ดูจิตมันก็เป็นสมาธิตัวหนึ่งเหมือนกันถ้าไม่ถ้าไม่มีสมาธิมึงจะไปดูจิตตรงไหนล่ะจิตคืออะไรอ่ะ ฮะ นะจริงไหมล่ะ มันต้องมีสมาธิถ้าไม่มีสมาธิมันจะวิปัสสนาได้ยังไงทุกวันนี้มันเป็นโวหารนะคำว่าดูจิตเนี่ยนะจำไว้มันเป็นภาษา อ่ะจริงไหมล่ะ อ่ะงั้นจะมีสมถะแล้ววิปัสสนาได้ยังไง ถ้าไม่มีสมถะจะมีวิปัสสนาได้ยังไงฮะจริงไหมมันเป็นของคู่กันนะสมถะเสศีลสมาธิปัญญาเนาะจะมาคิดเอาแล้วมันไม่ไม่มีทางเราเนี่ยมาพูดเลย ฮะจริงไหม เป็นไปไม่ได้หรอก จะใช้ความคิดมาแก้ความคิดนะนะเชิญมึงเถอะเชิญมึงเลย นะ ไม่มีทางนะมีทางสายเอกสายเดียวคือศีลสมาธิปัญญา ทางสายอื่นมีเหมือนกันเป็นทางตัน จำไว้ นะ นะ
จากคุณชัยยงครับ จิตมโนวิญญาณคือสิ่งเดียวกันไหมครับ
สิ่งเดียวกันนะ สิ่งเดียวกัน
คำถามจากคุณฝนครับ ฝนอยากถามว่าอานาปานสติใช้ปราบได้ทุกอย่างไหมครับ
ได้ทุกอย่าง
ฝนธนสุนทรครับผม
ใช่โดยเฉพาะปราบตัวเองเลย <laughs> เพราะกิเลสใหญ่คือตัวกู นะ จำไว้อวิชชาก็คือตัวมึงนี่แหละ ฮะ หลวงตาเคยพูดหลายครั้งว่าบัณฑิตกับคนพาลก็คนเดียวกันนี่แหละนะจำไว้ ฮะ มา เมื่อมันออกไปรู้ อย่างเงี้ยถ้าเราตามทันมันก็มาเป็นตัวรู้ เห็นไหมมันเป็นตัวเรา อ่ะเผลอแป๊บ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 อย่างเงี้ยเห็นไหมเรียกอ่า อ่าเขาเรียกอะไรทันรู้เท่าทัน แต่การรู้เท่าทันเนี่ยยังไม่เท่าไหร่เลยนะ ยังไม่จบนะ ต้องให้รู้เหนือกว่านั้นเรียกว่าสัมโพธายะหรือว่า <coughs> รู้จนทั่วพร้อมอ่ะ ฮะถ้าเป็นสมาธิเรียกว่าอนันตริยสมาธินั่นแหละคือศีลสมาธิปัญญาที่แท้จริงตอนนี้จิตก็เป็นศีลก็เป็นอันเดียวกันเป็นสมาธิก็เป็นอันเดียวกันเรียกว่า เป็นหนึ่ง นะไม่มีสองนี่มันยังมีสองอยู่มีเกิดมีดับอยู่นะมีกลางวันกลางคืนอยู่มีมืดมีสว่างอยู่เห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งไหนเกิดขึ้นต้องมีสิ่งนั้นดับลง เห็นไหมพระอริยเจ้าระดับพระอรหันต์ไม่มีเกิดเห็นไหมท่านก็ไม่มีดับท่านถึงรู้ว่าการไม่เกิดเห็นไหมไม่เกิดเห็นไหมรู้ได้ยังไงก็รู้ในจิตในใจ เห็นไหม อ่าไม่ได้รู้สิ่งอื่นหรอกนะ นะ
นะครับจากคุณประเสริฐหาร ลมหายใจเป็นออโต้เป็นปีๆจะเสื่อมลงหรือไม่ครับ
ไม่เสื่อมหรอกครับเป็นออโต้จะเสื่อมได้ประเสริฐหารนี่เป็นลูกศิษย์กูมานานนะ ประเสริฐหารเนี่ยอยู่สงขลาประเสริฐหารเนี่ย เคยเจอกันแล้วเคยไปกราบหลวงตาที่สงขลา สงขลาหาดใหญ่นะ ประเสริฐหารเนี่ย
จากจากคุณสองครับหลวงตาครับนั่งสมาธิแล้วรู้สึกมือใหญ่ตัวใหญ่และหนักมากๆความรู้สึกนี้มันคืออะไรครับ
โอ้ อันนี้เขาเรียกปีติตัวหนึ่งหรือถ้าเป็นสมาธิก็เรียกอ่าอ่า <coughs> เขาเรียกอะไรนะ อ่า ไม่ใช่อัปมานานะ อ่าเรียกว่า หาตัวช่วยก็ไม่มี อ่ามันคิดไม่ได้ใช่ไหม อ่านะ อ่า มันเป็นปีติตัวหนึ่งเวลาตัวโยกตัวควานคอนบางทีตัวยืดยาวเลยนะบางทีตัวใหญ่ครับกุฏิก็มีนะมือนี่ใหญ่มากอ่าเนี่ยนะตัวนี้เป็นฤทธิ์นะตัวหนึ่งนะถ้าฝึกจนชำนาญเนี่ยเป็นฤทธิ์นะ ตัวนี้เป็นฤทธิ์เลยเป็นสามีอภิญญาเลยนะ อุปจาระอ่าเป็นขั้นอุปจารสมาธิ ตัวเนี้ยนะ นะ
นะครับจากคุณเอกชัยถามว่าเราจะฝึกภาวนาให้ได้ผลดีจำเป็นต้องใช้คำบริกรรมพุทโธร่วมกับลมไหมครับ
ไม่จำเป็นหรอก แล้วแต่เราถนัดนะไม่จำเป็นทุกกริยาบททุกอย่างไม่จำเป็นหรอก ไม่จำเป็นเรื่องเรื่องคำบริกรรมอยากทำก็ได้ไม่อยากทำก็ได้บริกรรม
จากคุณกระต่ายอ่างจากคุณกระต่ายอ่างทองครับหลวงตาครับขอถามหลวงตาว่า
ว่า
หมอดูที่มีตาทิพย์เห็น มีจริงไหมคะ
โลขี้ มีตาทิพย์มีแต่ใช้น้ำทิพย์ หมอดูจะไปตาทิพย์ได้ยังไง ผู้ที่ได้ฌานต่างหากเป็นสมาบัติต่างหากที่เป็นอย่าลืมนะพวกนี้ฮะ ถ้าไม่มีฌานไม่มีสมาธิขั้นอัปปมานา ขั้นสมาบัตินะไม่มีทางจะเกิดขึ้น ไอ้หูทิพย์ตาทิพย์เรื่องอภิญญาต่างๆไม่มีทางเด็ดขาด แหม นะ ไปดูหนังมากไปหรือเปล่า ว้าวุ่นเลยกู ฮะ จริงไหม เอาละจะถามกูเลยกูอยากให้พรละเดี๋ยวพระหมั่นไส้กูไม่ได้กินข้าว ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโทปรโสยถามณิโชติระโสยถา อภิวาลนาสีริสานิจังวุตาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพลังสาธุ โอ้ยเมื่อย